ผมเป็นพยาบาลเวรดึกอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้มาหลายปี เจอกับเรื่องแปลกๆมาก็เยอะ แต่เรื่องที่จะเล่าให้ฟังคืนนั้น ขนลุกจนถึงทุกวันนี้ คืนนั้นฝนตกหนักมาก เงียบจนได้ยินเสียงลมหวีดหวิว ผมเดินตรวจตราความเรียบร้อยไปตามทางเดิน จนมาถึงหน้าห้องเก็บศพ ที่ปกติก็ไม่ค่อยมีใครอยากเฉียดใกล้ แต่วันนั้นมันเงียบผิดปกติ เงียบจนน่าขนลุก ตอนนั้นเองที่ผมได้ยินเสียง เสียงร้องไห้เบาๆ แว่วมาจากในห้องน้ำที่อยู่ติดกับห้องเก็บศพ ผมตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ๆ มีใครอยู่ข้างในไหมครับ ผมถามออกไป ไม่มีเสียงตอบรับ มีแต่เสียงสะอื้นที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ผมตัดสินใจเปิดประตูเข้าไป ภาพที่เห็นทำเอาผมแทบช็อก ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำเลย แต่เสียงร้องไห้ยังดังอยู่ เหมือนมาจากข้างในผนัง ผมรีบออกมาแทบไม่ทัน ทั้งคืนผมแทบไม่ได้นอน คอยแต่ระแวงว่าเสียงนั้นจะกลับมาอีก ตอนเช้าผมรีบเล่าให้พี่พยาบาลฟัง พี่เขาบอกว่า ห้องเก็บศพนี้มีประวัติ มีคนเคยฆ่าตัวตายในห้องน้ำนั้น และวิญญาณก็ยังวนเวียนอยู่แถวนั้น ตั้งแต่วันนั้นผมก็ไม่กล้าเดินผ่านห้องเก็บศพคนเดียวอีกเลย ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ผมก็รีบเผ่นแล้ว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางทีสิ่งที่เรามองไม่เห็น ก็อาจจะอยู่ใกล้เรากว่าที่เราคิด